สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน ความรัก ในช่วงเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะ Temperance Two of Swords Four of Swords Magician Two of Pentacles Three of Cups The Empress Eight of Swords Queen of Wands Judgment ค่ะ สำหรับในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีมีน เหมือนมีการปรับ ต้องมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายสำหรับในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณในตอนนี้ บางทีคุณรู้สึกอึดอัด หรือไม่ก็มันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนมันมันเลือกไม่ได้นะคะ มันเลือกไม่ได้ มันมีงานมากกว่าหนึ่งอย่าง เพราะฉะนั้นคุณต้องปรับนะ ให้มีการปรับ ให้มีการเปลี่ยนนะคะ มุมมองทัศนคติ หรือเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนในเรื่องของ เปลี่ยนที่ทำงานก็ได้ค่ะ เปลี่ยนโต๊ะใหม่นะคะ หรือทำอะไรที่มันแปลกๆกว่าเดิม ทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิม แล้วคุณจะ แล้วคุณจะได้ในเรื่องของความสำเร็จ คือมันต้องมีการปรับ มีการเปลี่ยน มีการโยกย้าย หรือไม่บางคนที่ทำงานในหน่วยงานในองค์กรต่างๆ ช่วงนี้อาจจะมีคำสั่งให้ปรับให้เปลี่ยนก็ได้นะคะ สำหรับในเรื่องของการงาน ตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่ผ่านมาตัวคุณเข้าใจแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการงานได้ ได้เป็นอย่างดี มีทักษะนะคะ มีทักษะเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน แต่ตอนนี้เหมือนกับคุณต้องปรับแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือสถานที่หรือหน่วยงานที่คุณทำงานอยู่นะคะ เหมือนมีการโยกย้ายเกิดขึ้น ทำให้ในเรื่องของการงานของคุณบางทีช่วงแรกมันอาจจะทำให้คุณติดขัดบ้างนะคะ ติดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่มันจะผ่านไปได้ด้วยดีขอให้ มีในเรื่องของ วิสัยทัศน์มุมมองที่ดีขึ้นครับปรับเขาเปลี่ยนเพื่อที่จะให้มันดีขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าการงานของคุณมันจะได้เดินหน้าต่อไป แล้วก็มองถึงในเรื่องของความสำเร็จในภายภาคหน้า การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเวิร์กนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลดีสำหรับในเรื่องของการงานของคุณ หรือใครที่ ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นเจ้าของเป็นกิจการต่างๆ ช่วงนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนการวางแผนการคิดค้นคว้าทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะต่อยอดสิ่งเดิมๆให้มัน ให้มันขยับให้มันเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้นในเรื่องของการงาน ดูเหมือนว่าคุณจะมีไอเดีย มีความคิดที่ริเริ่มสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นจากจากเดิมที่ผ่านมา มันเหมือนกันแบบมี power มีพลังในการ active ตัวเพื่อที่จะให้การงานของคุณมันมันไปได้ดี ให้มันดีกว่าเดิม ให้มันดีที่สุด ดีถึงดีมากที่สุด มันเหมือนมันเป็นการก้าวกระโดดก้าวข้ามผ่านสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆ ที่มันที่มันเหมือนมันชะลอ มันนิ่งมาอย่างยาวนาน ตรงเนี้ยคุณเหมือนคุณสู้แล้ว ยังไงฉันต้องสู้ ฉันต้องผ่านไปให้ได้นะคะ ในช่วงตอนนี้ มันเหมือนมันต้องดิ้นรน มันเหมือนมันเป็นสิ่งจำเป็น มันเหมือนมันคุณมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง คือคุณต้องสู้อะนะคะ คุณต้องสู้ แล้วก็ปรับ แล้วก็เปลี่ยนแนวคิดวางแผนวิธีใหม่นะคะ เปลี่ยนผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็ได้นะ เกี่ยวกับสินค้า เกี่ยวกับอะไรของคุณ ให้มันแตกต่าง ให้มันดูดี ให้มันดูดึงดูดผู้บริโภคมากกว่านะคะ ซึ่งตัวคุณก็มีความหวัง มีความหวังอย่างเต็มที่ มีไอเดียบรรเจิดในช่วงนี้ เป็นความรู้สึกที่ ที่ใจคุณพร้อมแล้ว ใจคุณพร้อมเปิดนะคะ เปิดรับสิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วทำให้มันดีขึ้นจากเดิม เพราะฉะนั้นการงานของคุณเหมือนมันค่อยๆดีขึ้น มันค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยทัศนคติ ด้วยมุมมองของชาวลัคนาราศีมีนเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ คุณอยู่นิ่งไม่ได้ คุณมักจะทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่าหนึ่งอย่างสองอย่าง คือมันมากกว่านั้น เป็นคนที่ทำอะไรแล้ว ทำอะไรแล้วไม่ ไม่นิ่ง มันต้องพัฒนาต่อยอดต่อไปได้เรื่อยๆ เพราะคุณเป็นคนที่มีไอเดีย แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งอยู่กับที่อ่ะ มักจะหาอะไรทำว่างไม่ได้เลย สำหรับชาวลัคนาราศีมีน เหมือนคุณต้อง ต้องศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ นอกจากความรู้แล้วคุณก็มักจะมีสิ่งต่างๆที่ ที่อยากจะทำ อยากจะทำเยอะ อยากจะทำมากมาย จน จนงานจนล้นมือแล้วนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบหาความรู้นะคะ แล้วก็มักจะหางานเพิ่มเข้ามานะคะ ให้ตัวเองจะได้ไม่ว่าง จะได้ไม่นิ่ง เป็นคนจิตใจดีด้วยนะคะ เป็นคนจิตใจดี ชอบทำบุญสุนทาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้สะสมได้ทำมา มันจะส่งผลบุญทำให้ตัวคุณเหมือนเป็นคนที่พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา จะไม่ปิดกั้นตัวเองนะ ชาวลัคนาราศีมีน คุณจะไม่ปิดกั้นตัวเอง คุณพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน มีเพื่อนร่วมงาน สังคม หรือสิ่งต่างๆ หรืองานที่คุณทำ ถึงคุณไม่เคยทำ ไม่ถนัด แต่คุณก็พร้อมที่จะปรับที่จะเปลี่ยน พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ อันนี้เป็นข้อดีของคุณนะนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของคุณเลยนะคะ ซึ่งคุณสามารถปรับตัวเองนะคะ และเข้ากับงานต่างๆได้อย่างง่ายดายกว่าชาวลัคนาราศีอื่นนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ เรียนรู้ได้เร็วอะ เป็นคนหัวเร็ว อืม เป็นคนหัวเร็ว แล้วก็สอนอะไรหรือเรียนรู้อะไรมักจะเป็นเร็วกว่า กว่าคนอื่นๆนะคะ อันนี้เป็นจุดดีจุดเด่นของคุณ แล้วมันเป็นผลพลอยได้ และมันจะดีขึ้นในเรื่องอนาคตของคุณด้วยนะคะ สิ่งที่รอคอย รอคอยมาอย่างยาวนานแสนนาน หรือรู้สึกว่า เหมือนบางคนรองานเกี่ยวกับงานนี่แหละนะคะ เกี่ยวกับงานคุณจะได้รับ เหมือนคุณได้รับ เหมือนคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันได้แล้วนะคะ จากที่รอคอยมานาน โครงการ การอนุมัติในเรื่องของสิ่งต่างๆ เหมือนได้รับการอนุมัติ การบอกว่าผ่านแล้วนะนะคะ คุณโชคดีแล้วนะ คุณได้รับแล้วนะ การงานแบบนี้ตัวนี้นะคะ มีการเสนอหยิบยื่นงานพิเศษ งานที่มัน ท้าทายความสามารถของคุณก็ได้ แต่คุณก็รับ คุณก็ไหว คุณก็สู้อะนะคะ เพราะคุณเป็นคนปรับตัวเก่ง แล้วก็คิดบวก มองโลกในแง่ดีนะ ชาวมีนนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรยากสำหรับตัวคุณเลย เพราะ ใจคุณเปิด ใจคุณพร้อม พร้อมเรียนรู้ แล้วก็พร้อมที่จะสู้เกี่ยวกับการงานที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ งานที่มันแปลก งานที่ไม่เคยทำนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีน ตัวคุณไปอยู่ที่ไหนแล้ว ไม่มีคำว่าไม่มีงาน อย่างน้อยมันต้องมีงานให้คุณทำนะคะ มีงานให้คุณทำตลอด ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหม King of Wands Knight of Swords Three of Swords มีคนเข้ามา อายุเยอะมากกว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่กว่า เขาเป็นคนที่ดูเคร่งขรึมนะคะ ดูเหมือนเจ้าระเบียบนะ ดูเป็นคนที่อยู่ในกฎในเกณฑ์ก็ได้ เขาจะมาช่วย เขามาช่วยแหละนะคะ เขานำข่าวดี เขานำโอกาส เขานำการเริ่มต้นงานชิ้นใหม่ ชิ้นที่แบบใหญ่ๆ หนักๆ มาให้คุณก็ได้ ตัวคุณเหรอ ตัวคุณบางทีมันก็สับสน เหนื่อยนะ แต่ถามว่าใจใจสู้ไหม สู้ แต่เหนื่อยแล้วก็สับสนในบางครั้ง มันก็ต้องมีคิดบ้างอะนะ อืม มันก็ต้องมีคิดบ้าง มันก็ต้องมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่คุณใจคุณบอกว่าคุณสู้ และคุณไม่ยอมที่จะถอย อย่างน้อยคุณก็ต้องสู้ให้สุดกำลัง แล้วก็พยายามเรียนรู้ศึกษา หาสิ่งต่างๆ หาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้ทำงานตรงนั้นให้มันได้ ให้มันได้แล้วมัน มันต้องดีขึ้น แม้ว่า อาจจะเคย เหมือน เหมือนเคยเป็นทุกข์ เหมือนเคยไม่เข้าใจเกี่ยวกับงาน หรืออะไรบางอย่างจากคนที่นำเนี่ย เขามักจะ งานมันมีมากกว่า มากกว่าหนึ่ง สอง งานขึ้นไป บางทีมันรวมๆมันถาโถมเข้ามาแล้ว ตัวคุณเหมือนแบบรู้สึกอึดอัด แล้วมันเครียดน่ะ เครียดน่ะ เพราะฉะนั้นให้ชาวลัคนาราศีมีน ตั้งใจตั้งสตินะคะ แล้วค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป คุณทำได้อยู่แล้วแหละ เพียงแต่ให้คุณเรียงลำดับขั้นตอนนะ เรียงลำดับขั้นตอนของงานที่คุณได้พบเจอนะคะ ถึงคุณได้พบเจอ แม้งานนั้นมันจะยากสักเพียงใด แต่ชาวลัคนาราศีมีนคุณต้องสู้ แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคที่มันเข้ามาให้มันได้อย่างที่ใจคุณบอกนะ แม้จะอึดอัดบ้างนะคะ มีอุปสรรคบ้าง ไม่เป็นไร ขอให้คุณสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างการงานมันต้องเจออยู่แล้ว ไม่ว่ามันจะเจอช่วงไหน มันจะเข้ามาเร็วเข้ามาช้า หรือเข้ามาเยอะน้อยสักเพียงใด ก็อยู่ที่คุณจัดการนะคะ จัดการให้ได้นะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้เหมือนหมุนนะนะคะ หมุนสภาพเงินทำให้มันคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เป็นการหมุน เป็นการจัดลำดับ เป็นการวางในเรื่องของการเงินเพื่อให้เกิดสภาพคล่องมากยิ่งขึ้น อาจจะไปลงทุนนะคะ เกี่ยวกับเพื่อนก็ได้ คนที่สนิท ลงทุนในสิ่งพวกอสังหาริมทรัพย์สิ่งต่างๆ เป็นการลงทุน แต่บางครั้งก็เจ็บนะ เจ็บหนัก เหมือนลงทุนผิด เหมือนไปทำแล้วมัน มันไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ปรับพยายามให้เงินมันอยู่ในสภาพคล่องมาก มากกว่าเนาะ มากกว่าที่อย่า อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่ ที่มันเกินตัวแล้วกันนะคะ ทำได้อยู่ในพอประมาณ พอให้เท่ากับที่คุณรายรับของคุณมีเข้ามานะคะ อย่าทำอะไรที่ทุ่มไป ไปจนสุดตัว แล้วมันจะเจ็บ แล้วมันจะพลาดโอกาส แล้วมันอาจจะทำให้คุณหมด หมดกำลังใจ หมดพลัง หมดพลังงานในการต่อสู้เกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงินการเพิ่มรายได้ก็ได้นะคะ มันจะมีช่องทางเข้ามาอยู่ มันจะมีช่องทางการเงินเข้ามาอยู่ เพียงแต่ว่าให้คุณยังรอ แล้วก็เหมือนกับรอจังหวะ รอโอกาสนะคะ ถ้าคุณมองเห็นเมื่อไหร่ อ่า ตัวนั้นแหละนะคะ สามารถลงทุนได้ มันเป็นช่วงของจังหวะ จังหวะของการลงทุน จังหวะของการมองเห็นในสินทรัพย์ต่างๆนะคะ ในสินทรัพย์ต่างๆ คุณยังมีความหวังอยู่เสมอ อืม คุณยังมีความหวัง เพราะฉะนั้นก็ต้องรอ ต้องรอ ความสุข ความสมบูรณ์ สิ่งต่างๆ โอกาส ความสมหวัง ความปรารถนา ยังมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ มีคนคอยดูแลคุณอยู่ หรือคุณอาจจะไปร่วมลงทุน หรือซื้ออะไรบางอย่างที่มันเก็งกำไรได้อะ กับคนสนิท กับคนที่เขาเป็นญาติ เขาเป็นกัลยาณมิตร เขาเป็นเพื่อน คือคนสนิทอะ คนสนิทที่อยู่ใกล้ตัวคุณก็ได้นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนว่าคุณสบายใจอะ เพราะคุณได้พูดได้คุยได้ลงทุนได้ทำอะไร ดีกว่าทำกับคนแปลกหน้า คนที่ไม่รู้เรื่อง คนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับ สถาบันการเงินนะคะ คุณต้องทำกับคนที่เขา เขาสามารถที่จะให้คำปรึกษาคุณได้ แล้วคนที่เขามี มีความรู้จริงๆอ่ะ อืม มีความรู้จริงๆนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณทำนะ ขอไพ่แนะนำในเรื่องของการเงินให้และกัน อยากจะบอกอะไรไหม เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน Ten of Cups Three of Wands King of Swords คุณจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลืออย่างดีจากครอบครัวเนี่ยสำคัญเลยนะคะ พื้นฐานของคุณคือมาจากครอบครัว คนใกล้ชิดญาติพี่น้องสนิทนะคะ คนเนี้ยเขาจะสนับสนุนแล้วคุณจะได้กำลังใจได้ความคิดได้ไอเดียได้อะไรที่ดีจากครอบครัว มองนะนะคะ ยังมองอยู่ยังมองหาอยู่ยังมองหาเป้าหมาย ยังอยากที่อยากจะลงทุน อยากจะขยับขยายกิจการไปอย่างไปอย่างรวดเร็วไปอย่างก้าวหน้า มันเป็นความรู้สึกเหมือน เหมือนคุณต้องการและคุณพร้อมแล้วนะคะ คุณพร้อมที่จะอยากลงทุนแล้วก็ขยับขยาย บางคนที่เป็นธุรกิจเจ้าของธุรกิจกิจการต่างๆ เหมือนมีการขยับขยายเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นการขยับขยาย เป็นการมองถึงในเรื่องของอนาคต อาจจะเกี่ยวกับคนที่เป็นพ่อม่ายอายุเยอะนะคะ เป็นคนที่มีในเรื่องของประสบการณ์ การใช้ชีวิต เป็นคนดูสุขุม คนเนี้ยเขาอาจจะเข้ามา เข้ามาช่วยเหลือคุณ แต่เขาเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว แล้วก็ ตรงไปตรงมา เหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะยอมคนสักเท่าไหร่ แต่เขาก็ เขาก็มาดู เขาก็มาดู เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาเกี่ยวพันกับในเรื่องของการ ที่คุณจะขยับขยายธุรกิจของคุณอยู่ก็ได้ แต่บางมุมดูแล้วเหมือน รู้สึกเหมือน เขามีอะไรแอบแฝงอยู่ มันไม่ค่อยที่จะชัดเจนสักเท่าไหร่ เป็น ในเรื่องของ ถ้าพูดถึงธุรกิจนะ ไม่พูดถึงความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนธุรกิจ มันเหมือนคนที่ แค่ แค่หวังผลกำไร แค่อยากเข้ามาเพื่อติดต่อเจรจา มันเป็น มันเป็นในเชิงของธุรกิจมากกว่า นะคะ มากกว่าความรู้สึกที่มัน ที่มันดีอ่ะ อืม อย่างน้อยก็คือค้าขายหรือติดต่อหรือทำอะไรที่มันร่วมหุ้นลงทุนก็ต้องหวังผลกำไรกันทั้งนั้นแหละ อืม มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น แล้วก็ดูเคร่งขรึมด้วย ดูเป็นบุคลิกที่ เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ จะถามว่าน่ากลัวไหม ก็ไม่เชิงว่าน่ากลัว แต่เขาค่อยๆ เขาไม่ค่อยเปิดเผย เก็บความรู้สึกเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ น่าเกรงขามคนหนึ่งแล้วกันนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักของคุณในช่วงตอนนี้ เป็นความสับสนอยู่หรือเปล่า มันเป็นความสับสน เป็นความกังวลเกิดขึ้นภายในจิตใจ เป็นความรักที่มันมากกว่าสองคนขึ้นไป ทำให้คุณทุกข์ ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณ ไม่สบายใจ แต่ถามว่าคุณยังอยู่ในอารมณ์ในช่วงอารมณ์แห่งความรู้สึกตอนนี้ได้ไหม คุณก็อยู่ได้ คุณยังมีบางมุมบางความรู้สึกที่คุณว่าคุณก็ยังรักอยู่ คุณก็ยังหวงอยู่ ก็ยังมีความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน แม้จะถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวบางครั้งบางเวลาบางอารมณ์ที่มันเศร้า แต่มันก็ยังมีความรู้สึกว่ายังห่วงยังรัก คุณไม่ไปไหนอ่ะ คุณยังอยู่ที่เดิม คุณยังอยู่ณตรงนี้ ยังรอเขาอยู่ ด้วยความห่วงใยด้วยความรักที่คุณมีให้นะคะ ไม่ไปไหน เจ็บบ้างเศร้าบ้าง ทุกข์บ้าง ดีใจบ้าง มีความสุขบ้าง มันปะปนกัน แต่ถามว่าตัวคุณรับไหม รับได้ในสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็ไม่เลือก ไม่อยากที่จะออกไปไหน บางคนมีความรักที่มันเป็นความรักซ้อน ความรักเศร้า ความรักที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เป็นความรักที่มันอยู่ในสถานะตัวสำรอง แต่คุณก็คุณรับได้ คุณอยู่ใน ใน ในห้วงอารมณ์แบบเนี้ยนะคะ คุณยอมรับในสถานการณ์ที่ ที่เป็นไปได้ ในความรู้สึกลึกๆจริงๆ อยากจะชัดเจน อยากเป็นคนที่ เขารัก นะคะ เป็นคนสำคัญ เป็นความรู้สึก อยากครอบครอง เป็นความรู้สึกที่ ที่มันเป็นความรู้สึกเหมือน ให้อยู่แบบนี้ก็อยู่ได้ แต่ถ้าอยากให้ชัดเจน ก็ ก็ ก็ได้ หมายถึงว่าตัวคุณน่ะยอมรับได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความรักที่ตัวคุณรักเขามากกว่า มากกว่ารักตัวเองด้วยซ้ำ เป็นความรู้สึกแบบนั้น แล้วคุณก็อยากรู้สึกอยากได้รับอิสรภาพ ได้รับอะไรสักอย่าง แต่ก็เหมือนก็ยังรอ ยังรอเขาอยู่ คือคุณโฟกัสไปที่คนรักของคุณเพียงอย่างเดียว ตอนเนี้ยคุณใจอ่อนแล้วก็ใจดีมากเลยนะ ชาวลัคนาราศีมีน เป็นคนที่ทุ่มเทให้ความรักมากๆ เหมือนเจ็บแล้วแต่ไม่จำ บางคนนะ อันนี้พูดรวมๆนะคะ พูดรวมๆ แต่ถ้าคนที่มีในเรื่องของความรักที่ ที่มันดีอยู่แล้ว ที่เป็นความรักที่ ที่มันสดใส ที่มันเข้าใจซึ่งกันและกัน อันนั้นก็ ก็ดีต่อไป ที่อาจารย์ทำนายก็คืออ่านจากหน้าไพ่ที่เห็นณตรงหน้าณตอนนี้ มันเป็นความรู้สึกโดยส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่านจากตามหน้าไพ่ที่พบที่เจอนะคะ ณตอนนี้ณเวลานี้มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นว่า รู้อยู่รักอยู่เจ็บนะ แต่เหมือนกับว่าก็ยอม อืม เป็น เป็นลักษณะแบบนั้น คือช่วงเนี้ยตัวคุณจะรักเขามากกว่าตัวเองซะด้วยซ้ำนะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้ อยากจะบอกอะไรไหมในเรื่องของความรัก Page of Cups The Tower Seven of Wands เป็นความรักเด็กหรือเปล่า คนอายุน้อย เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เขาเป็นคนที่คอยห่วงใยดูแลคุณอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล แต่สถานะของเขาเหมือนกับ มันยังไม่เริ่มต้น แต่เขาก็รักนะ เขารัก เขาอยากบอกรักคุณ เขาห่วงใย เขาเทคแคร์คุณดีมาก เป็นคนที่อายุน้อยมากกว่า แต่ด้วยเขาเป็นเด็ก เป็นคนที่ดูเรียบร้อยด้วย ดูไม่ดื้อนะ เป็นคนใสๆ ใสๆจริงใจเด็กคนนี้นะคะ เป็นความรักที่เขารู้แหละนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้มันจะเป็นไปไม่ได้ แม้ความรักมันจะไม่ได้ครอบครอง หรือไม่ได้เป็นตัวจริงสถานะที่จะ หลบๆซ่อนๆก็ตามนะคะ แต่เขาก็ยอม มีคนยอมคุณด้วย แต่เขาเป็นเด็ก ตัวคุณมีความรักเข้ามาเยอะแยะนะ มีคนอยากเข้ามาจีบเข้ามาอะไรคุณ ดูเหมือนตัวคุณมีมีเสน่ห์ด้วย แต่เหมือนตัวคุณไม่เลือก ไม่เลือกที่จะรักใคร บางทีมันเป็นความรักที่มันเลือกไม่ได้ก็ได้ แล้วก็ไม่อยากที่จะเลือกใคร ยังอยากอยู่ณจุดนี้ หรือเจ็บจากความรักครั้งเก่าในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่า ที่มันเป็นตัวยึดติดภายในจิตใจแล้วคุณไม่สามารถที่จะลืมคนเก่าได้ ถ้าเป็นในแบบเนี้ย อืมอาจจะไม่ลืมคนเก่า อาจจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวแล้ว แล้วมันติด มันติดอยู่ภายในใจ พอจะมีคนใหม่เข้ามา อยากเริ่มต้น อยากสานสัมพันธ์ความรักกับคุณ เหมือนตัวคุณก็ ก็ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ ยังไม่พร้อมที่จะรับรักใครนะคะ มีคนเข้ามาเยอะนะ ในความรักในความสัมพันธ์ อยากเข้ามาจีบ เข้ามาคุย เข้ามาดูแลหัวใจคุณ เข้ามาถามเป็นยังไงบ้างนะคะ ในความรักในความสัมพันธ์ มันพอจะเดินหน้าต่อไปไหม อีกคนที่เป็นเด็ก เขาก็ยังคอยห่วงใย คอยใส่ใจ คอยดูแลคุณอยู่นะคะ ไต่ถามแอบส่องผ่านทาง ไลน์ เฟซบุ๊ก ไอ จี ผ่านส่องแอบมองคุณอยู่อ่ะ อืม แอบมองคุณอยู่ด้วยความเป็นห่วง ด้วยความห่วงใย ทั้งๆที่หัวใจเนี่ย มันมีความรักที่มันเต็มเอ่อล้นมากมายแล้ว อยากจะบอก อยากจะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวคุณได้รับรู้ แต่เหมือนช่วงว่า แต่เหมือนตอนเนี้ย เหมือนกับตัวคุณ ยังนิ่งอยู่ ยังเศร้า ยังเสียใจ หรือผิดหวังอะไรที่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบ แบบรวดเร็วปุบปับฉับพลัน โดยที่คุณไม่ได้ทันได้เตรียมตัว ไม่ได้ทันได้ตั้งรับอะไรมากมาย แล้วมันทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า คุณยังไม่พร้อม ไม่พร้อมที่จะเปิดใจก็ได้นะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ก็สุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ